เรื่อง ตัวแทน โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา ไสยศาสตร์ ยากยิ่งนักที่จะมีใครพิสูจน์มันได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เร้นลับมาก เฮ้อ ถึงหน้าแล้งทีไร ต้องลำบากกับการขนน้ำทุกที เฮ้อ ที่อื่นๆ จังหวัดอื่นๆ เขามีคลองชลประทานส่งน้ำไปจนถึงหมู่บ้าน ผู้คนเหล่านั้นล้วนแต่ได้รับความสะดวกสบายยิ่งนัก แต่พวกเรานี่สิ สุดแสนที่จะห่างไกลความเจริญ ทางราชการก็ไม่สามารถสำรวจถึง แย่ชะมัดเลย โอ้โห เจ้าออฟ ความคิดของเองมันช่างโตพอๆกับผู้ใหญ่เลยชนะ <laughs> อ้าว นั่นยายแจ่มที่เพิ่งย้ายมาอาศัยในหมู่บ้านใหม่นี่นา เข้ามาทำไมที่บ่อน้ำของหมู่บ้านนี้ แปลกจังเลย นี่ยาย มาทำอะไรแถวนี้เหรอ มีอะไรที่แก้วจะช่วยได้ไหม แก้วเต็มใจจ้ะ ไม่เป็นไร ขอบใจหนูมากนะที่หวังดีกับยาย แล้วนี่แก้วยังไม่รู้เลยว่ายายมาที่นี่ทำไมกัน แก้วอยากจะรู้จังเลย อ๋อ ยายมาเดินหาเก็บผักชะอมตามป่าน่ะ เพื่อจะนำไปใส่แกงหน่อไม้ที่เกิดข้างๆบ้านน่ะหนู อ๋อ อย่างนั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวรอแก้วสักครู่นะ รอให้แก้วรองน้ำจนพอก่อน แล้วแก้วจะไปช่วยเก็บผักชะอม โอ้จ้า ขอบใจมากนะนางหนูแก้ว ที่บ้านตาสงยายปิ่น ตากับยายของสาวแก้ว เอ็งทำไมไปนานนักวะนางแก้ว กะไอ้แค่บ่อน้ำอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง โถ่ยาย นี่มันหน้าแล้ง น้ำมันแห้งขอด กว่าจะได้มามันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน เอ็งก็อย่าไปซักไซหลานมันให้มากมายเลยยายปิ่น ปล่อยๆมาซะบ้าง มันโตเป็นสาวแล้วนะแก ขอบคุณคุณตามากจ้ะที่เข้าใจแก้ว แก้วเธอคือเด็กกำพร้าที่ถูกพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่ยังเล็ก มีแต่ตากับยายเท่านั้นที่คอยดูแลเอาใจใส่เรื่อยมา เอ็งสังเกตดูนางแก้วหลานสาวคนเดียวของเอ็งกับข้าไหม ทุกวันนี้มันได้โตเป็นสาวไปแล้วนะ อย่าบอกนะว่าเอ็งคิดจะหาคู่ให้หลานสาวตัวเองอ่ะ เออสิวะ หลังจากที่ได้รู้จักกับยายแจ่ม แก้วก็มักจะแอบมาเล่นที่กระท่อมของแกอยู่เป็นประจำ อ้าว นั่นยายเป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายเหรอ อ๋อ มันก็อย่างนี้นี่แหละ ร่างกายของคนแก่เป็นหวัดนิดหน่อยก็ต้องล้มหมอนนอนเสื่อ แย่จังเลยนะ อ๋อ จริงจะยาย ไม่นานนัก สาวแก้วก็เริ่มสนิทสนมกับยายแจ่มอย่างมาก จนบางครั้งถึงกับนอนค้างคืนด้วยกัน ไปหาผักหาปลามากินด้วยกัน ทำเหมือนดังว่าเป็นญาติพี่น้องกันมาโดยตลอด ฉันกลับบ้านก่อนนะจ๊ะยาย จ้าโชคดีนะ หลายครั้งที่แก้วร่วมสวดมนต์ไหว้พระเช้าเย็นกับยายแจ่มหนูแก้วนี่ช่างน่ารักจริงเชียว การไปมาหาสู่ระหว่างแก้วกับยายแจ่มหารอดสายตาของตาสงไม่ เฮ้ยนี่ยายแจ่มมันกำลังคิดอะไรกับหลานสาวข้าเนี่ยเหรอ ในขณะที่ตาสงแอบดูอยู่ไม่ไกลนัก แกได้เห็นยายแจ่มกำลังยื่นขันน้ำบางอย่างให้กับหลานสาวของแก ฮะ น้ำอะไรจ๊ะยาย น้ำสมุนไพรนะหนูแก้ว เป็นน้ำสมุนไพรที่ยายบรรจงทำอย่างประณีตเชียวนะรับไปสิจ๊ะ เมื่อตาสงเห็นหลานสาวของตนรับขันน้ำขันนั้นมาด้วยความที่ไม่ไว้วางใจตาสงก็รีบออกมาจากที่ซ่อนตัวทันที เฮ้ยนางแจมนั่นเอ็งกำลังจะเอาน้ำอะไรให้หลานสาวข้าดื่มนะฮะ ตาตาสงไม่รีรอด้วยความเป็นห่วงหลานสาว แกจึงรีบตรงเข้าไปเตะขันน้ำนั่นทันที ปล่อยเอาไว้นานไม่ได้แล้วนี่นะ ดีนะที่ตามมาเจอเข้าซะก่อนไม่เช่นนั้นวันเนี้ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเองนางแก้วเอ้ย รีบกลับบ้านซะ หลังจากที่สาวแก้วกลับไปแล้ว ยายแจ่มก็ได้แต่นั่งหลับตาปริบๆอยู่เพียงลำพัง เฮ้ยข้ามาตัวคนเดียวไม่มีลูกมีหลานเหมือนดั่งใครๆแต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าจะต้องหาทายาทสืบทอดเจตนาให้จงได้ พลบค่ำของเย็นวันหนึ่ง ในขณะที่ตายายหลาน ล้อมวงกินข้าวกันอย่างมีความสุขอยู่นั่นเอง งั้นก็เชิญกินกันได้เต็มที่เลยนะตา แกงส้มปลาช่อนของโปรดตาเลยละ หมูนี้ชักมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยนะ หมูตายโดยไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรไก่ตายยกเล้า ไม่รู้มันเกิดอาเพศอะไรขึ้น สัตว์นรกชนิดหนึ่งหนีเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านของเรา ทันใดนั้นเอง ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นั้น พลันก็ปรากฏมีวัตถุบางอย่าง หล่นตุบลงมาบนหลังคา และแล้ว ทุกคนก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อเห็นตาสงล้มลงชักดิ้นชักงอไปมา คุณตา นี่ตาสงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเองเนอะ อ๋อข้าไม่รู้ รู้สึกว่าเหมือนมีใครเข้ามาอยู่ในร่างข้าอย่างนั้นแหละ เอ้า แล้วข้าพอที่จะช่วยอะไรเองได้บ้างไหม ไม่ไม่ เองช่วยข้าไม่ได้หรอก รีบพาหลานหนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงข้า เมื่อสามีตะโกนบอกให้หนี ยายปิ่นจึงรีบพาแก้วหนีออกมาจากกระท่อมของเขาทันที เดี๋ยวเดี๋ยวข้าหาคนมาช่วยนะ ตาสงดิ้นทุรนทุรายอยู่หลายชั่วโมง ในที่สุดแกก็ค่อยๆสงบลงและขาดใจตายไปในที่สุด สองยายหลานได้พากันหนีมาหลบอยู่ที่บ้านตาทองญาติห่างๆของแกโดยมีเจ้าชัยติดตามมาคอยดูแลอยู่ห่างๆพักผ่อนเถอะนะ รุ่งเช้าเราค่อยกลับไปช่วยตาสงแก ข้าเป็นห่วงตาเหลือเกิน รุ่งเช้าทุกคนรีบไปที่กระท่อมทันที อนิจจาตาสงได้กลายเป็นศพไปซะแล้วคุณตาจากไปซะแล้วคุณตาของแก้วท่านทำบุญมาแค่นี้แหละถึงเวลาท่านก็ต้องจากโลกนี้ไป พวกเราคงจะต้องหาทางป้องกันไม่ให้ปอบตนนี้ฆ่าคนอีกให้ได้ ไม่เช่นนั้นหมู่บ้านของเราคงจะต้องเป็นหมู่บ้านร้างแน่ๆ หลังจากที่ทำพิธีศพสามีเป็นที่เรียบร้อยยายปิ่นก็ได้พาหลานสาวหนีไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ ถึงจะไปณที่แห่งหนตำบลใดเจ้าชัยผู้ชายใจเดียวเขาหลงรักสาวแก้วมานานก็ออกติดตามค้นหายายปิ่นและแก้วจนพบ นางแก้วอยู่โน่นนะอ้าวพี่ชัยตามหาแก้วเจอได้ยังไงนี่มันข้ามจังหวัดหลายจังหวัดเชียวนะ ความคิดถึงไง พี่ชัยหมู่นี้แก้วไม่รู้เป็นอะไรคลั่นเนื้อคลั่นตัวอยู่ตลอดเวลาเลย อ๋อเหรอ ถ้าเช่นนั้น ไปหาหมอมาพี่มีเงินพอจ่ายนะเจ้าชัยตอบไปด้วยความเป็นห่วง แต่เอ๊ะ จู่ๆทำไม ตัวของน้องแก้วถึงได้สั่นงันงกเช่นนั้นล่ะ ไม่ไม่รู้ ครั้นพอสาวแก้วหันใบหน้ามา เจ้าชายพบว่าใบหน้าอันน่ารักของแก้วมันกลับกลายเป็นอสูรกายไปซะแล้ว อ๋อเออโชคดีที่เราห้อยพระเครื่องของหลวงพ่อโตติดตัวมาด้วย คอยดูข้าต้องหาทางช่วยคนรักของข้าให้ได้ ครั้นเจ้าชัยชูพระเครื่องขึ้นเหนือหัววิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในร่างนางแก้วก็เซถลาไปหลายเมตร ในขณะที่วิญญาณร้ายกำลังเผลอเจ้าชายก็รีบนำพระเครื่องสวมเข้าที่คอของแก้วในทันทีเออได้แล้ว พระเครื่องแขวนที่คอของแก้ว เธอร้องกรีดในทันที สุดท้าย เธอหมดสติ พร้อมกับล้มฟุบลงกับพื้น ทันใดนั้นเจ้าชายก็เห็นแสงที่มีหน้าตาคล้ายคนพวยพุ่งออกมาจากตัวเธอ หลายชั่วโมงต่อมา อ๋อเออ นี่ข้าเป็นอะไรไป แก้วโดนผีสิงน่ะสิ เรื่องความลึกลับเกี่ยวข้องกับปอบแล้วทุกคนมักจะเชื่อไปตามๆกันว่า จะต้องเป็นคนแก่ที่มีอายุค่อนข้างมากไม่มีลูกหลาน ร่อนเร่ไปทั่วสารทิศไม่เชื่อก็ไม่สมควรลบหลู่นะเอวัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูน ขอบคุณครับ